อาหารสิงโตครับ ตอนน้อยว่าได้ได้ขั้นว่าอาหารสิงโต
ลาบยโสของแท้พร้อมแล้วนี่
<laughs> ลาบยโสของแท้พร้อมว่าซั่น
คนยโสเฮ็ดคักเด้อนี่
กินอยู่เมืองยโสเลยนี่กุดซุ่มกุดซุ่ม มาเด้อมาเด้อพี่พ่อครัว ปลาอาหาร
ใครเนี่ยเขียนซื้อรถผมเขียนซื้อบ่ออก
ก่อนสิลงหว่านแห
คือหาหามา
กับบรรยากาศกินข้าวปลาก่อนสิลงหนอง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
นี่น้ำหาแนวมา
แกงหมูก็มีครับ
เจ้าให้ดับลงไป
แซ่บไปได้
ถ้าได้กินปลา
ลาบงัวโอ้ยแต่ว่าสิหมดละปลาสันกินสิหมดละ บ่เหลือแล้วปลาสันกินสิหมดแล้ว
แซ่บบ่สมว่า
ก่อนสิลงหนอง
แซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลงาน
หัวนี่ยายที่เขาไม่ได้ซื้อไปตอง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อกันอีกแล้ว อีกหนึ่งคลิป มื้อนี้พาพี่น้องมาเยือนทินยโสครับ อำเภอกุดชุม ข้างหลังผมนี่ เห็นบ่นี่ของดีครับของดี บักพร้าวน้ำหอมครับ กินแล้วร่างกายแข็งแรง คึกทั้งวัน มื้อนี้เขาจะมาลงป่าครับ ผมพาพี่น้องมาลงป่ามื้อนี้น้องประมาณ ไล่เศษ สิบสองคน คนละหนึ่งพันสองร้อยบาท เดี๋ยวจะน้อยเข้ามาเบิ่งเพิ่นกำลังทำความสะอาดหนองอยู่ ก่อนจะไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นนะครับเด้อใน YouTube ช่องกองปราบปลาเฮานี่ละอยากเป็นพี่เป็นน้องกันเฮาก็มา กดตัวแดงๆแล้วครับ เฮาค่อยจะได้อัปเดตรายการ ทุกๆเทื่อค่อยสิบ่พลาด หาเทื่อย่ามขึ้นฮอดกัน ครับผมไปไปเบิ่งเพิ่นเอา ทำความสะอาดหนองสะก้อนก้อนสิวาน บรรยากาศของหนองเพิ่นก็ ดีครับผม มีแต่ทิวบักพร้าวเป็นคล้ายๆว่าเป็น สวน ผสมนะครับ พืชผักสวนครัวของเราก็บ่อึดพุ่น บ่จักสิเป็นปลาคา มีหอดหมากสีดา หรือว่าฝรั่ง <laughs> ไปห่อไว้อยู่ครับ กำลังเอาหญ้าขึ้นกัน ย่างขมักเขม้น
เย้ากำหน้าอะไรเดี๋ยวอย่างไอคน
เขาสิว่าพวกเทศบาลทำงานอีกแล้ว
ก่อนจะลงครับเพิ่นก็ทำความสะอาดครับ
เทศบาลทำงานอีกแล้ว
ขั้น ขั้นเทศบาลมาทำงานวานว่าได้เด้ว่าซั่น ปลาเราก็ดีดี มีต้นบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมครับ ไผบ่ สู่บ่ส้นมา
ไผนกเขาบอกไม่กินน้ำข้าวน้ำหอม
เอาไปรอดพละพละพละหน่วย <laughs> รับรองว่าส้นส้นได้ทั้งวัน
ลูกอยู่บนคืน
<laughs> ลุกเขาว่าขึ้นว่า
เฮ้ยลูกเหี่ยว
ลุกเหี่ยว <laughs> ย้อนดอกพร้าว
บอกว่า เดินข้าวมาบุญว่าลูกบนคืน เมียไม่หลับในนอนอย่างกับคนหวยครัวลูกเหี่ยว ไล่ลงไปประตู
ครับผมดอกแรกกำลังจะเริ่ม มันหมานเด้อปูเด้อ ปูละร้อยโลโลด สิบสองคนครับ อ่าเฮากำลังสิบรรเลง
กำลังกวาดกัน มีพ่อออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้
นี่แหปลาวอน
พี่ เซียนโยกับปาหารโยทั้งพี่
ใส่ละสร้างก็มูป้อมาได้นี่เนี่ย มัน
เดี๋ยวปะถาปะก่อน กำลัง เอา กำลังสางแหเหลืองอยู่ครับนั่น แล้วกำลังสางแหเหลืองอยู่
โตน้ำมูนี่
แล้วบริวารโดนมดขึ้นหมดแล้ว
ธรรมดาเลยก็เล่าผู้สาวว่าหยัง เออมันถึงแล้วปลาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถาปลาก่อน
นี่นี่แถวนี้
พอไป พอไป
เอา
เอ้ย
ปล่อยให้บ้านลุ่มอยู่นะ นั่นเสี้ยนโยกับเสี้ยนหานลัดถึงจอดก็ดี
เออ โดนเราเด้อทั้งนี้
พื้นเดียว
พื้นเดียวพื้นเดียวพื้นเดียวพ่อ พื้นเดียวพื้นเดียว
จะเข้าได้ค่อยเอาสอง
พื้นเดียวพ่อครับพื้นเดียวพ่อ
เอาพื้นเดียวสักก่อน
ก็แล้วแต่จะสิวันเหรอถามวันพร้อมกันสองผืน
เอาของก็ได้แล้วแต่คันมีมอง
กติกาน่ะ
มันก็หลายคนแล้ว เออคันมีกับวาน
มานบ่ดอกแรกนี่
รุ่นเผาแล้วพี่จอมยุทธขึ้นจอมแล้วพี่
ลานุ่งโซ
ดอกแรกแหกหมาน
ตรงนั้นเดียว
เป็นยังไงโยเป็นยังไง
ตานิ่งหัวพี่ไก่ก็สิหลายอยู่ที่
ดึงกันนะเบิ้ง
บ่ต่ำบ่หยัง แนวใดดิ
โอ้ย สามตัว
ว่ายมัน โอ้ข้าวนี่
แม่แล้วเสียเงี้ยมันจนว่าปุ๊บไม่เบิด
พูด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 ท่านสุรชัย
ได้ขอนเลยแล้ว
ปลดแล้วแล้วครับเพิ่นปลดแล้ว เอาปลาจัดไปงามๆสีกจอมมาเด้อ อู้สีกจอมของเราอีหลีเว้ย
คือบอกว่าเขายังหมอนเป็นแห้งหรอ
โอ้ยหมอนวานแหหมดแห้งแล้ว
มันไปเบรกไงโพดมันหมดแห้ง
พ่อบ่ใส่ไป
มาแล้วมาแล้ว อัน
โอ้คือปลาอย่างนี้ปลานี่
บ่มีนะกินหมอ
ปลาสามขา นี่แล้ว
สะดุ้ง ขาสะดุ้ง
รับมัน
สะดุ้งพ่อจะบุญ
เอายืนขึ้นฟ้าเป็นยังไง
ปากกาบ่
อูด
เอาฟังคัก เอาฟังคัก นี่อย่า
เจ้าบ่ก่อหญ้าขึ้นนี่ดีว่าห้วย ไว้อยู่ในหญ้านี่แหล้ว
มืออื่นเอาเครื่องสูบน้ำเขาพร้อม เออ ถูกแม่นเอาบ่โดด
เออได้ต้องหัวหยาเว้ย
บ่เหลียวเขาเอาเก็บมา
บางแหทองเล่าบางแหทองเล่า
สี่เส้นบ่ลง
อ่า
ว้าย แม่งจะค่อยสรุป
อันถึงแค่เขาเจ้า เขาไม่ได้ถึงอยู่
เป็นไง
โอ้ย เซียนเอ็ม
ตาหมอนมันก็เห็นตาพ่อตัวอยู่ ว่าเป็นสั่นตา วานวาน วานเบิ่งกันนะ
เบิ่ง ปลาสัน ยืด หว่านแหนี่แตกดีก็มูปลาสันนะ
ทำอยู่บ้านบ่ออกอ่ะ
กลับไปเบิ่งแหทองอีกรอบหนึ่งครับ ฮืด ฮืด โอ้ยอย่า ปลายังปลา เออนิน โอ้ปลานินใหญ่อยู่ครับปลานินใหญ่ เอาว่าเบิ่งปลาสันเฮาเฮ้ย เป็นยังไง
ไปรถปลาหมอนเจอสองใบน่ะ
มื้อนี้กำลังใจเราเพียบเด้อพระสันบ่จักลูกสาวบ่จัก แม่โอ้บ่จักเมีย
หลายรอบดิ
เออ ปลานวลจันทร์ได้ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่งอยู่ ไอ้เบิ่ง นั่นเสี้ยนคำ อันนั้นเสี้ยนบุตรโอ้โอ้ โอ้ มันเดี๋ยวว่า <laughs> มันยังน้อบาดนี้ก็ได้ลงน้ำน้อบาดนี่
เองอิงติ่งเลย
เออ
ผู้ใดล่ะเฮ็ดหยังไว้นี่
เบิ่งเสียนโยซะก่อน ยึกโยท่านยึกค่อยๆ เบิ่งมันสิได้ยักโตยึกค่อยๆนี่ ยึกค่อยๆโว้ยได้นินด้วย ปลานินปลานินเอา ยึกค่อยก็ได้หน่อยโตแล้วครับ อ้าวน้ำมันปลาสันว่าหันเราลงไปมุดปลาใหญ่เหอะอีหยังแหละ หรือไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่หรือปลาใหญ่ปลา เป็นการปกฟัง เดี๋ยวให้เจ้าของน้องคนมา คือว่าป่ามันบ่สมกับเงินเนาะ เอากติเจรจาขึ้นป่าขึ้นเงินกัน
ให้มาฟ้าสองต้นก็ว่าเอาเลยสิค่ะ
อ่าเออเจ้าของบ่อมาเจรจากัน มันมันบ่มีป่าอีหลี
ว่าจังเดียว
ไม่ไทยครับไม่ไทยตอนนี้มีลูกตุ่มอยู่สองอัน ลูกตุ่มตัวนี้กับตัวนี้
อันไหนหนัก
ตัวไหนหนักก็กัน
เออ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้นี่
อ่า เป็นว่าตัวนี้หนักกว่าตัวนี้
เออนั่นตาสั่ง
อ่าแต่ผมว่าตัวนี้หนักกว่าตัวนั้นอ่า
อ่าอ่า
เดี๋ยวเอาตาสั่งมาป๋าสัน
เก้าโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมยางไปดีทำกัน
ตัวนี้สิบสามโล
นั่นไอ้ก็ว่าเออหลายคนเลยว่าตัวนี้หนักก็ตัวนี้
อ่า
แต่ว่าเจ้าของมันนี่ว่าชิบหา
อ่า
บอกว่าจักว่า
ผมว่าอันละแปดกับอันละเก้านี่เอาเอาอันนี้ใส่สักก้อนนี่แปด เมียมันบ่เมียนเว้ย
เออ
โอ้โหโห
อันนี้สิบเอ็ดโล
เฮ้ยอันนี้สิบสาม
เออจักละ
สิบสามโล
เออนั่น นั่นแม่นบ่
โอ้ย มันบ่แมนเว้ยนะก็โอ้ยห่างกันเด้อวะ
เออ ผู้ใดเสียวะนี่
ตายตายตายไผเสีย
ผู้มือกล้อง
โอ้ย
แปดกับเก้า
คาดการผิดเถอะว่า
คิดต่างหาโล
ตัวนี้